ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต กนกนาถมงคลสวัสดิ์ กมลชนกจันทแจ้ง กรณภาปัดศรี กรวิทย์ชื่นวัฒนา กฤติยากรวางอภัย กฤษดาทองพูน กฤษณะคำพิระ กัญญารัตน์จรัสแสง กัญญาวีกันหา การชนกสร้อยคำ ขวัญกมลสิงห์รัง ขวัญจิราชัยมูล ขวัญจิราดวงแก้ว คำล่ามุสิกา จตุรงค์คนึงนึก จตุรพรเจือจุน จันทราทิพย์ชวีวงศ์ จันทิมาสาลาด จารุวรรณดีแซง จิรารัตน์วงโยธา จุลารัตน์จรทผา เจนจิราโสล่า ชยาดาเสือสา ชนะชนประวันนา ชนทิชากลมเกลียว ชนทิชาศรีสมัย ชวดลศรีบุญพิมพ์สวย ชื่นกมลเทินไพร ชุติมาธรนมาเส ทิติการภูอาราม ณัฐนิชาวรรณทิพย์ ณัฐธิราพรอสุรินทร์ ณัชยาปานเพชร ณัฐิยาภูมิโยธ ณัฐพงษ์วงศ์ภักดี ณัฐพงษ์พิมพ์ภักดี ณัฐสิทธิ์เมืองซอง ณสุรียุพงษ์ฉาย ดิเรกกรีเทพ ตรีวิทย์จ่ายนอก ที่คำพรตอพล ทิพวรรณสนธิรักษ์ ธนากรแสงห้าว ทวันวิภาสมคำ ทันชนิดชลประทาน ทิติวัฒน์เลิศขามป้อม ธีรพลอาจปาสา ธีรวัฒน์ดีสวัสดิ์ ธีรพงษ์บุปผาดา นภศรบุญโสพล นราทิพย์หุยนอก นฤเทพยศราช นิตยากรุพิมาย นิตยานาสีเคน นิตยาเมืองแก้ว เบญจมาศล่ามสมบัติ ประทุมพรคำมงคล ปรัชญาพลจำปากุล ปรียาพรผุยแสงพันธ์ ปรียาโพกลา ปาริตาชามนตรี ปิยณัฐพิมโพกลาง ปิยาพรประถมวงศ์ พงปนดคล่องจรูนวิทย์ พงเทพอินอัมคา พัชระศรีบุญเรือง พรพิมลสามพันเย็น พัชรีราชแสง พัทดลเสนาพัก พาทินธิดาธมโยธา พานทอง ชุยรำ พิมพัทราอสวัสดิ์ พิริยาพรประดับเพชร พิรุณรัตน์ศรีมารักษ์ พิสิทธิ์สุวรรณสาร เพ็ญจรัสแพนพา ภัครพงษ์ไพรนาม พัชวรรณอภิรมชวาน พานุเดชแสนบุญเมือง มนตรีเศรษฐวิสัย มนูนภูมิประสาท มาริสาแสนสะดี มิ่งขวัญมิ่งชัย ยศนันเทพมณี
ยุทธพงษ์เกษางาม ยุทธพิชัยขาทิพพาที โยธกาหันทวา รัชตะทรงคาสี รพีพันธ์เพชรอดิเรก รัชนัยนามทองจันทร์ ฤทัยรัตน์ระลาคี ลัคนาคล้ายกิ่ง วนิดาแสนเผา วรพัฒน์ต่ออ้น วรรณภาศรีสา วราพรตรงทิ วราพรเสนาวัง วลีพรสามหาไทย วศิรดาภูวรกิจ วสันต์พินิจมนตรี วิภาพันธ์แก้วยงกฎ วิริยาจันทรศิริ วิศรุตตันสมรส วีนัทคำสิงใส วีรพัฒน์สารพัฒน์ วุฒิเดชตันเจริญ สอนวณีเพียรเสมอ ศศินาสันฉิมพลี สิริญญาวิ่งปัญญา สิริพรศรีโคตร ศิลปพัฒสอนสิริตื้นลี สุภรดาบุปผา สุภสรบุตรดา เศรษฐสิทธิ์จตุเทน สโรชาเตโพ สัญชัยลี สุกัญญาภูชมชื่น สุขวิทย์จิตจักร สุดารัตน์ปนาโท สุดารัตน์พรหมสิงห์ สุทธิพงษ์มีจันดี สุทธาสินีโพพรหม สุทธิมาไพราม สุนิสาสุดเพาะ สุรภาแก้วอ่อนดี สุรัตดาวิชัย สวลักษณ์รัตนะ หทัยวันแสบงบาน อนุชิตพลฤทธิ์ อนุพงศ์กิคอม อนุวัฒน์ยศสาร อภิชยาสุมาลัย อารัมปลั่งกลาง อาริยาศรีสวัสดิ์ อิทธิพลแก้วมั่น อิสรานุวัฒน์โคสิทธิ์ อิสริยาพรอาราช อุมาพรประดับหิน อุมาพรผู้แก้ว เอกพจน์บุญชู เอกรัตน์จำปาเมือง เอื้องพราวนภราประชาชิต